ตอนนี้อยู่ที่ทับสแกแล้วนะคะ คือเมื่อกี้ขับรถอยู่แล้วก็ง่วงนอน มันเหมือนกับรถมันเอียงไปเอียงมา เราก็พยายามจะตื่นนะ แล้วก็ไปพักก็คือหลับตาประมาณ 2 วินาทีไม่กล้านอน เพราะว่าคืออากาศมันร้อน เรากลัวว่าจะเป็นสโตรกอะค่ะ แล้วคือหมายว่านอนหลับแล้วก็หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันร้อนมาก มันไม่มีร่มแดด ทีนี้ถ้าเราจะเป็นนอนตรงที่แดด เอ้ยไม่ใช่ที่เป็นร่มเนี่ยค่ะ คือมันก็มันสบายเรา มันก็สบายโจรด้วยเวลาที่มันเปิดเข้ามาค่ะ เพราะมันไม่ต้อง คือมันเป็นจุดที่คนจะเพิกเฉยอะ เพราะว่าก็คือถือว่าคนจอดอยู่ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าใครอะไรอย่างเงี้ย โบก็เลยลงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาก็เราก็ฝืนขับต่อ คือ เราคิดว่าจุดประสงค์พวกมันก็คือลักษณะนี้แหละค่ะ แล้วก็ เคยลงรายละเอียดไปแล้ว คือจริงๆอ่ะโบไม่ได้ไปลากรัฐบาลอเมริกาเข้ามานะ เพียงแต่ว่าโบจำเป็นต้องอธิบายให้ฟัง เพราะว่าได้ส่งรายละเอียดไปเนี่ย คือเดิมเนี่ยอธิบายก่อนค่ะว่าเคยให้รายละเอียดไปแล้วตรงนี้ แล้วก็เคยเอามือถือไปให้ตำรวจด้วย แต่ กลับเป็นเรื่องตลกแล้วก็โดนไล่กลับมา คือตอนนั้นไปเพื่อแจ้งความอะค่ะ แล้วก็เอารายละเอียดเอาภาพที่ทำ screenshot เอาไว้ที่เป็นเรื่องพวกนักร้องเกาหลีที่ว่ามันเข้ามาใน account เนี่ยเข้ามายังไง แล้วก็คือ เป็นภาพที่โบลงภาพบันไดที่บ้านเนี่ยค่ะ มัน มีนักร้องเกาหลีโบไม่อยากระบุสัญชาติเพราะถ้าระบุสัญชาติเนี่ยชัดเจนเลย ก็แต่ตอนนี้เป็นหน้าที่ของทางอเมริกาเขาหาข้อมูล เพราะว่าคนนั้นไปอยู่ที่นู่นไปซื้อบ้านอยู่ที่นู่น ทีเนี้ยตรงเนี้ยโบไม่อยากลงรายละเอียดมากเพราะพอลงรายละเอียดมากตรงเนี้ยโบก็เดือดร้อนอีกเพราะคนไทยเนี่ยมันเป็นพวก wannabe คือพอได้ยินคำว่าเกาหลีปุ๊บอยากจะดีดดิ้นขึ้นมานึกว่าโบจะพาเข้าวงการได้มาเดินผ่านกล้อง ก็สร้างความเดือดร้อนให้เรา ทีเนี้ยกลับเข้าเรื่องนี้ก่อนก็คือตอนแรกเนี่ยโบใช้ iPhone ค่ะ แล้วก็โดนแฮ็ก iPhone ก็โทรไปทางที่ Apple ที่สิงคโปร์แต่ว่าสายมันถูก divert ไปที่อื่น เพราะตอนนั้นน่ะ เพื่อนบอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องนี้ ทีเนี้ยให้โทรไปที่สิงคโปร์โบก็โทรไปก็ไม่ติด แล้วก็มือถือก็คือโดนพวกมันล็อกไปแล้ว แล้วทีนี้ก็เลยเอาไปที่ร้าน แล้วก็เขาก็ทำตัว reset ลบข้อมูลให้ทั้งหมด แต่ตอนนั้นน่ะ เราไม่รู้ว่าไอการ reset เนี่ย แต่ตอนนั้นที่ร้านเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงใหม่ ๆ ที่ร้านเขาก็ไม่รู้ว่าการแบบนี้คือการทำลาย footprint ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ ก็พอล็อกไปเสร็จแล้ว มันก็เอ้ยพอลบไปเสร็จแล้วมันก็ล็อกใหม่อีก คราวนี้ก็ลบใหม่อีก ก็คือเรียกว่าแทบจะไม่เหลือรอยเท้าพวกมันที่มันเข้ามา คือหมายความว่าไม่ใช่เกาหลีอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นคนไทยด้วย เพราะเครื่องนั้นโบใช้ตั้งแต่ตอนปี58 57 58 iPhone ตั้งแต่สมัยตอนนู้น คือโทรศัพท์โบใช้ดีมาก แล้วก็ คือไม่พังยังใช้ได้ดี ทีเนี้ยมันมีหลายหลายรอยเท้า มันก็คงอยากจะให้ลบ แล้ว ก็คือเครื่องก็ถูกล็อกไปโบเข้าไม่ได้แต่ cloud ก็โดนพวกมันยกไปทั้ง cloud แล้วก็ คือแต่ก่อนเนี่ยโบจะมีชุดตัวหนึ่งเขียนว่า cat แล้วก็เป็นปี คือเสื้อสีเหลืองแขนยาว พี่บิวก็มีรูปเพื่อนโบก็มีรูปเพราะโบใส่ชุดนั้นบ่อย ทีเนี้ยตอนหลังอะ cloud โบอะค่ะ มันโดนเข้า เพราะว่ามันเป็นอีเมลที่โบเคยใช้ สมัยที่โบยังทำงานที่ศิริราช ตอนปี57 58แล้วก็คือไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลย เอา Dropbox เนี่ยค่ะ ลงในคอมพิวเตอร์เพราะได้รับคำแนะนำมาเคยอธิบายแล้วเรื่องนี้ แล้วก็ใช้ Account ตัวเนี้ย ตั้งแต่โน้น ทีเนี้ยมันไปผูก Account อยู่กับทางเกาหลี ที่ของโปรดิวเซอร์ก็คือใช้รวมกัน ทีเนี้ย IP ทางนู้นมันส่งที่เราไอ้นู่นก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่ามันมี ไอ้คนสนิทของอนุทินเนี่ย นั่งดูอยู่ข้างหลัง นี่คือเรื่องทั้งหมด หมายถึงว่านั่งดูจากการดักฟัง แล้วก็แฮ็กคือมันทำมานานแล้ว ซึ่งเรื่องเนี้ย มีคนที่ทำงานอยู่ที่หน่วยงานอื่นหน่วยงานราชการเนี่ยเขารู้กิตติศัพท์ของคนนี้เรื่องนี้ดี ที่เขาย้ายไปทำงานกันที่อื่น เขารู้เรื่องนี้ดี ทีเนี้ย ตอนเนี้ยค่ะ มันก็ถูกคนไทยเนี่ยค่ะ พร้อมมือพร้อมใจกัน ร่วมกันให้ความร่วมมือกับคนนี้ในการ ทำลายเรา แล้วก็ทำให้ช่วยกันละลายรอยเท้าของคนนี้ที่ว่าเข้ามาดักฟังเราตั้งแต่โน้น คือ เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็โบจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าทีมงานของคนนี้มีใครบ้าง ก็คือมีคนไข้จิตเวชด้วยอะไรเงี้ย คนไข้จิตเวช2คน เป็นคนไข้จิตเวชแบบ ประวัติอะไรอย่างเงี้ยโบส่งไปที่ทางของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าทั้งไทยทั้งต่างประเทศโบส่งไปหมดแล้ว แล้วพอดีว่าเมื่อกี้ค่ะ ตอนที่หยุดรถเนี่ย คือโบก็เห็นคนที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยค่ะ แต่โบไม่ระบุพิกัดนะ เขาหัวเราะเขาชอบใจที่เขาเห็นภาพรถเราเซไปเซมา แล้วคือโบจะบอกว่าคนพวกนี้จิตมันวิปลาสขั้นรุนแรงขั้นรุนแรงโบใช้คำนี้ค่ะ คำว่าอภัยโทษคุณมีให้ได้ แต่ไม่ใช่กับคนพวกนี้จริงๆ เพราะว่าคนพวกนี้ คือคนนะคะเขาตายกันมาหกคนแล้ว แล้วยังมีคนอื่นอีกที่อยู่ ในที่คนรู้จักกันเนี่ย คนพวกนี้ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นี้มันคืออะไร เขาไปทำอะไรให้เหรอทำไมต้องมานั่งหัวเราะในความตาย แล้วทำไมต้องไปร่วมมือกันทำแบบนี้ แต่พอย้อนกลับเข้าไปดู คุณจะ แล้วก็ไปนั่งดูที่กลุ่มที่ว่าเขาคุยกันนะคะ คุณจะเห็นเลยว่าคนพวกนี้ มันจะทำเป็นถามกันไปถามกันมาว่าชื่อนี้เหรอ คนนี้เหรออะไรเงี้ย แต่ว่าเอาประวัติโบอะไปใส่ในกลุ่มของพวกเขาพอนึกภาพออกไหมคะ หมายถึงว่าสลับคน แต่ไม่ใช่มันไม่รู้นะ มันรู้ มัน รู้จักกันมา20กว่าปีก่อนที่มันจะมารับรู้เรื่องราวโบ ไม่ใช่มันไม่รู้ มันแซงไม่รู้ มีทั้งการ สวมรอยประวัติเป็น แบบหน้าด้านๆเลยค่ะ แบบเหมือนคุยกันเองอะคุยกันเองถามตอบว่าเป็นลูกหลานใครแล้วก็โกหกเสร็จสรรพเลย คือโบไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้มาก่อนเลย คือไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงอ่ะในโลกใบนี้และณปัจจุบันน่ะ แต่มันก็มีอยู่จริง คนพวกนี้มันทำอย่างนี้จริง ๆ แล้วก็ คือ ทำปลอมหลายอย่างอะค่ะทำปลอมจนเราตั้งคำถามว่าเขาน่าจะมาจากแบบ ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าคนไม่ภูมิใจในบ้านตัวเองในตระกูลตัวเองไม่ภูมิใจไม่เคยพูดถึงพ่อแม่ตัวเองที่แท้จริงเลย มีแต่สวมประวัติ เอาแม้กระทั่งย่าเราไปเป็นย่าเขา นี่คือเรื่องจริงทั้งหมดเลย แล้วแต่งตัวเป็นโบเลยค่ะ ใส่เสื้ออะไรแบบเสื้อที่โบชอบใส่เลย แล้วก็สวมรอยทุกอย่าง แล้วเขาก็รับชงส่งตบกันเองในกลุ่มเขาทำเป็นถามถึงพูดถึงขับรถมาข้างหน้า ปาดหัวปาดท้ายโบลักษณะนั้นนะคะ คือเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แต่งเรื่องเองเสร็จสรรพเลย แต่ไม่เคยพูดถึงพ่อแม่ตัวเองเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว แล้วก็ไม่เคยพูดความจริงเกี่ยวกับฐานะทางบ้านเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว แต่ว่าเขาก็อยู่กันได้นะ อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ เขาอยู่กันได้ แล้วเขาก็อยู่ในความหลอกลวงอย่างนี้กันได้ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยค่ะ คือโบไม่ได้นอนเลยตั้งแต่ไปพัก คือตอนแรกเนี่ยโบกำลังหลับแล้ว ตอนประมาณเกือบเที่ยงคืน แล้วก็มาตื่นตอนเที่ยงคืนครึ่ง เพราะว่า พอเที่ยงคืนครึ่งปุ๊บ มันทำเหมือนที่คอนโดเลย คือตอนนี้โบกลายเป็นคนกลัวการนอนไปแล้วค่ะ หมายถึงว่าพอหลับตาปุ๊บเนี่ยมันจะหลับตาแบบว่าเหมือนกับเราจะเครียดว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาทำให้เราตกใจตอนนอนหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วจริงๆ แล้วคือพอเที่ยงคืนปุ๊บ มันก็กดแตรกัน ตอนแรกเปิดสัญญาณรถก่อน แล้วก็ เหมือนกับมันทำเสียงตอบรับกันน่ะ แล้วมันทำอย่างนั้น คือตอนแรกก่อนที่จะโบจะเข้านอนเนี่ย มันจะมีห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ ถ้าโพสต์ได้เมื่อไหร่โบจะเอารูปลง ออกมานั่งสูบบุหรี่ แล้วก็นั่งหัวเราะใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นผู้ชาย แล้วก็มองรถ แล้วก็มันหัวเราะกัน แล้วคือ ไม่ มันจะให้พูดยังไง คือ ถ้าจะพูดว่าแค่จะมาล้มในหลวงเอามาเป็นข้ออ้างเนี่ยโบว่ามันไม่ใช่นะ ถึงได้บอกว่าคุณกลับไปดูสมาชิกคนพวกนี้ค่ะ กลุ่มคนทุจริต คนที่ทำทุจริตหลาย ๆ อย่าง คุณย้อนรอยกลับไปดูได้เลย แล้วที่บอกว่าคนที่ดักฟังคนอื่นเนี่ย คือมันทำมาเป็น20 30จะ30ปีแล้ว แต่ว่าพอมาณตอนเนี้ยมันกำลังรับบทคือรับบทคนทำ กิจกรรมเพื่อสังคมอ่ะ เลย คือจริงๆโบก็อยากจะพิมพ์ลงนะคะแต่ว่าไอตัว YouTube เนี่ยมันถูกจำกัด โบคิดว่ามันน่าจะเป็นคนที่อยู่ใน YouTube Thailand อ่ะมันน่าจะขายข้อมูลอยู่เพราะว่า Account คุณพ่อก็โดน Account คุณแม่ก็โดนข้อมูลจะเป็นข้อมูลชุดเซตที่ต่อกัน แล้วในแอปเรียวแอปTikTok เนี่ยค่ะของคุณพ่อคุณแม่คือคุณพ่อเขาเปิดไม่เป็นหรอกคุณแม่เขาแค่สมัครไว้ให้แต่เขาไม่ได้กดอะไรให้ ก็มันก็ขึ้นมาแล้ววันนั้นที่โบลงรายละเอียดนะคะที่พอคุณพ่อดูเสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยโบก็เจอเรื่องกาแฟนั้นนะแล้วก็ที่ว่าเจ็บตีศีรษะด้านหลังอะ ที่มันเป็นเรื่องอะไรวิดีโออะไรของหมอแบงค์อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแล้วก็ที่บอกว่าคนที่เป็นเส้นเลือด ในหัวใจแล้วอะจะไม่เป็นที่สมอง แล้วพวกนี้มันวิปลาสขนาดที่ว่าคือถ้าเป็นคนปกติเนี่ยฟังเรื่องแค่นี้มันไม่ไอเดียบรรเจิดขนาดมานู่นนี่ใช่ไหมคะแต่คนพวกนี้มันทำมันพอมันฟังปุ๊บมันปรับเอามาทำทันทีแต่เรื่องดีๆมันไม่ทำนะแต่เรื่องแบบนี้ไอเดียมันบรรเจิด แล้วที่เห็นนะคะโบก็เลยตั้งคำถามว่าที่มันทำเป็นตัวคลิปน่ะที่เป็นแนะนำอะไรพวกนี้ค่ะโบลงเอารายละเอียดลงแล้ว คือตอนนี้มาหลายรูปแบบ แล้วคุณพ่อคุณแม่โบก็เปลี่ยนเครื่องแล้วคือจะว่าเอาข้อมูลบ้านโบมาทำประโยชน์สาธารณะโบว่ามันทุเรศไปหน่อยค่ะ มันทุเรศไม่ใช่หน่อยละทุเรศไปมากอะค่ะคือมือถือคนนะคะแล้วคุณนึกไงทำไมคุณต้องชี้พิกัดว่าต้องเป็นครอบครัวปลื้มสำราญที่จะถูกเอามาแก้ผ้าสาธารณะ เพราะอะไรเพราะมันตั้งต้นมาจากคนของคุณทีมเดียวกันอะคุณดักฟังมาตั้งแต่ปี2554 2553แถวนั้นเพราะโบยื่นประวัติไปตั้งแต่ตอนนู้น แล้วพี่บิวก็เรียนอยู่ที่นั่นทีเนี้ยมันมีทีมงานอยู่เนี่ยไอ้พวกทำตัวเป็น NGO อะ เปรียบเทียบนะคะ คือมันมีมาตั้งแต่ตอนนู้น ทีเนี้ยอย่างที่แจ้งไปอะค่ะตอนเนี้ยมันเหมือนกับ เมื่อกี้โบก็เห็นเหมือนแบบคนเนี่ยเดินแบบไม่มีรองเท้าจะใส่เนี่ยค่ะมาเดินทำเป็น หรือว่าใส่รองเท้าโบก็เห็นไม่ชัดเนาะทำเป็นว่ามาเดินตะแคง เท้าค่ะเหมือนในคำพูดคนพวกนี้ว่าพูดดีตีนแดงอะไรอย่างเงี้ย คือมันทุเรศอ่ะแล้วเราไม่เคยไปทำอะไรเขาแต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นคนพวกนี้นั่งดูโทรศัพท์คุณนึกภาพอ่ะโบถามอีกรอบอะค่ะ ลุงเหยี่ยถึงจะลาออกแล้วอะถึงเอาพูดอย่าพูดถึงลุงหยีมากเลยเอาคนที่เสียชีวิตดีกว่าเพราะว่าถ้าพูดถึงลุงหยีมากคือพวกนี้มันโรคจิต อย่างพ่อลุงเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยค่ะ คือคุณลองนึกภาพพ่อลุงอ่ะ คือ ว่าจะพูดยังไงพ่อลุงเขามีเพื่อนหลายระดับนะคะ ทั้งผู้พิพากษาทั้งระดับสสองคมนตรีหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันกลายเป็นพ่อลุงกลายเป็นโจ๊กสาธารณะก่อนตาย โดยที่คนพวกเนี้ย ได้ดูหมดแล้วทั้งมือถือพ่อลุงแม่ป้า ได้เห็นข้างในบ้านเข้าไปถึงข้างใน แล้วก็เลยถามว่าไอ้ประเทศไทยเนี่ยค่ะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงที่มันปล่อยให้เป็นแบบนี้ แล้ว5 ปีเนี่ย คุณตามจับพวกมันไม่ได้เลยเหรอ5 ปีเนี่ย คือคุณเรียกว่าปล่อยล้อฟรีเลยอะปล่อยให้คนตายทุกปี6 ศพเนี่ยค่ะ ถ้าถึงคุณไม่รู้ว่ามัน เกิดเหตุการณ์หัวปีปลายปีหรืออะไรก็ตามแต่ใน5 ปีคนตาย6 คนหมายความว่าค่าเฉลี่ยคือตายทุกปี แล้วถ้ารวมในวงของเราเนี่ย คือปีหนึ่งประมาณ2 ถึง 3 คนตายทุกปี ก็เลยถามว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไร เป็นอะไร มีปัญหาทางจิตกันเหรอ พากันไปหาหมอสิ แต่หมอก็มีปัญหาทางจิตเหมือนกัน เพราะว่าพวกที่เข้าร่วมมันก็มีหมอด้วย คือโบก็ไม่รู้จะพูดในลักษณะไหนโบก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เพราะว่า คือ ไม่เคยพบเคยเห็นจริงๆที่มานั่งเก็บแต้มเก็บแรงกันในความตายของคนนะคะ แล้วไปนั่งอยู่ในรัฐสภานะ คนที่ทำอ่ะ กลุ่มคนพวกนี้ไปนั่งอยู่ในรัฐสภา แต่ว่ามีพวกเนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นพวกที่รับจ้างทำต่ออีกที แต่ตามจับไม่ได้ ขนาดว่าดูจอกันขนาดเนี้ย จอเถื่อนเนี่ย ไปทั่วประเทศอ่ะ ตามจับไม่ได้ มันน่าหัวเราะไหมคะ ขอทำเสียงแบบนี้เลยนะ แบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ตามจับไม่ได้ ไม่ได้เลย แต่ไม่ได้เลย ทั้งที่รู้ด้วย อัยการศาลรู้ว่าใครทำ เพราะมันโทรไปบอกเลย มันโทรไปแจกช่องเลยค่ะ มันถามว่าเอาไหม โบเคยได้ยินเลย มันโทรไป แล้วมันมีการบอกด้วยว่าช่วงนี้ช่องอาจจะไม่สะดวกดูยากนะ ซึ่งมันก็ดูในมือถือมันเนี่ยแหละค่ะ มันมีเครื่องนึงที่มันเอาไว้ดู มันจะเข้าห้องลับไปแล้วก็มันก็ไปยืนดู แต่ทำไมจับมันไม่ได้ คือโบพูดแบบละเหี่ยใจมากๆแล้วอะค่ะ มากๆแล้ว ว่าทำไมจับมันไม่ได้ คือขนาดที่มันพูดเองอะมันพูดแบบกลางขนาดนั้นนะคนไปนั่งอยู่เป็นคนสนิทของรัฐมนตรีอย่างเงี้ย หมายว่าไต่เต้าไปยังไงก็เรื่องของมันเนาะ มันพูดว่ามันสามารถสั่งการในหลวงให้มาได้ทันทีตอนนี้ คือกล้าพูดขนาดเนี้ย จะให้พูดยังไงคือถ้าเอาข้ออ้างแค่เรื่องว่าล้ม112มาเพื่อให้โอกาสคนพวกนี้ค่ะมันดูทุเรศไปหน่อย เพราะคุณแค่พูดว่าคุณไม่ชอบเขาเพราะเขาอยู่ราชวงศ์แต่คุณยอมให้คนที่ทุจริตเลยนะ เข้ามาร่วมกันล้มเขาคำว่าล้มนี่มันก็เหมือนล้มวัวค่ะคือหมายถึงฆ่า เพราะมันคงไม่ได้ให้ออกมาเดินเฉยๆหรอกเพราะที่มันทำอยู่มันก็ฆ่า โบก็เลยสงสัยว่าจับไม่ได้เหรอ มันขนาดนั้นเหรอ แล้วคุณก็นั่งหัวเราะดูคนตายอะนะ คือมันเป็นยังไงคะถ้าบอกว่ามันงานยากอะโบก็เลยจะถามว่าเรื่องเนี้ยที่มันดักฟังอะ คุณลุงโบเนี่ยเคยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เครือเจริญโภคภัณฑ์เขามีเบอร์โทรติดต่อกับเจ้าของ CP จริงๆไปถามเจ้าของ CP เลยก็ได้ ชื่อก็มีอยู่ใน list รายชื่อผู้บริหารเขามีเบอร์โทรติดต่อกันจริงๆและมันดักฟังจริงๆโบเลยถามว่าทำไมคุณถึงเกรงใจมันมากกว่าเกรงใจเจ้าของ CP แล้วอย่างคุณอาโบเนี่ยเขารู้จักกับเจ้าของธนาคารกรุงศรี เขามีเบอร์โทรติดต่อกันในพวก WBC อะไรมีหมด แล้ว ระดับที่เป็นผู้บริหารบอร์ดของประเทศนะคะ ก็คือมีคือโอเคในแวดวงบ้านเราในคนรู้จักเราเนี่ยคือมี ทีเนี้ยโบเลยสงสัยว่าแต่คุณเกรงใจมันอะ คุณเกรงใจคนที่ดักฟังแล้วไต่เต้าขึ้นมาคุณเกรงใจไอ้ผู้หญิงที่นมใหญ่ที่มันใส่ เสื้อตาสัญลักษณ์ศาลปกครองปลอมอะ คนที่ปลอมประวัติคนอื่นน่ะคุณเกรงใจพวกมันแต่คุณ ไม่สนเลยพวกเราจะตายพวกเราจะได้รับผลกระทบยังไงคุณนั่งหัวเราะเฉยไปกับพวกมันได้ แต่คุณปล่อยให้พวกมันรอดนะแต่คุณเกรงใจไม่กล้าเลยไม่กล้าแม้กระทั่งจะแตะพวกมันกลัวพวกมันระคายเคืองแต่คุณนั่งดูพวกเราตายได้ คือตอนแรกโบก็พยายามทำความเข้าใจว่าเรื่องนี้มันยากเพราะพวกมันดักฟังทุกขั้นตอนพวกมันรู้ทุกขั้นตอนแต่พอตอนนี้โบก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยแต่มัน5 ปีแล้วนะ มัน5 ปีอ่ะ คือถ้าความตายเนี่ยมันหยุดแค่ตั้งแต่ศพ2 ศพไม่ใช่แค่คือศพเดียวก็คือมันญาติผู้ใหญ่โบอ่ะ ถ้าความตายมันอยู่ที่1 หรือ 2อันนั้นน่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจยากแต่ มันก็ยังใช้คำพูดว่าคุณทำอย่างเต็มความสามารถแล้วอ่ะ เพราะว่ามันยากเรื่องนี้แต่พอมาแล้ววันนี้คุณปล่อยให้ตายทุกปีเลย ทุกปีเลยแล้วก็ไม่มีการห้ามไม่มีอะไรเลยคือพวกมันทำกันอย่างโจ่งแจ้งเลยค่ะ นั่งคุยกันในกลุ่มในอินเทอร์เน็ตเลยแต่ไม่มีใครโดนรวบไม่มีไออีตัวไหนโดนรวบสักตัว แล้วมันก็มีแอปพลิเคชันที่มันใช้ร่วมกันน่ะแต่ไม่มีไอ้เหี้ยตัวไหนโดนจับสักตัว ก็เลยสงสัยว่าคืออะไร ถามแค่นี้เลย คืออะไร ให้คำตอบ ช่วยตอบผ่านสื่อเลยค่ะ ว่ากำลังทำอะไรกันอยู่ ขอแบบชัดๆ ถ้าบอกว่าจะล้มราชวงศ์ประกาศเลย ให้รู้ เอาให้รู้ แต่ถ้าต้องการจะฆ่าล้างโคตรช่วยประกาศและระบุนามสกุลด้วย จะได้รู้ว่าประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ